เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเดินทางบนถนนวุ่นวายดูช่งสับสนหลากหลายสไตล์ผู้คนเมืองลป ในเมือที่สดใสก็พลิกอะไรอะไรให้ดูเข้าตา ดีนะคะมีเพื่อนเป็นทั้งอะไรนะอะไรนะหะเพื่อนเป็นอะไรนะดีไซน์ดีไซเนอร์เป็นดีไซเนอร์เป็นสไตลิสต์ไงก็จริงๆพี่ก็ไม่ได้จะปิดบังอะไรหรอกแต่ว่ากงานที่ทำอยู่มันก็แสดงออกเยอะไม่ได้เลยหนูก็เข้าใจค่ะเจ้โอ้ยเจ้เลยอเล่นค่ะพี่ต้นแต่พี่ออกเยอะซะขนาดนี้เลือดลมหนูมันก็เลยตามไม่ทันเป็นลมเลยค่ะพี่ ก็เอานะเอาเป็นว่าเอานะก็ปกติแล้วกันพวกเรานะก็ทําตัวปกติก็พี่พยายามจะไม่ไปซีเรียสอะไรกับพวกเราเยอะเนาะก็สบายๆครับทุกคนสบายๆครับสบายๆสบายๆนะครับเนาะครับสบายๆเป็นนะครับผมทำได้กูอย่างเป็นนะครับเฮาสวัสดีเฮาสวัสดีสบายกันไว้สบายสบายมือไม้ออกกันเนี่ยเป็นแถมคนกว่านี่บ๊ะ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 บะได้เป็นอ่ะชัว ครับไม่ได้เป็นผมเล่นไม่ได้หรอกนะจ๊ะหนูนึกว่าได้เพื่อนใหม่ไปเราไปเข้าไปในร้านจอดรถไปโอ้มาลูกมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคร่ะไปจะได้มาจะไน่เด้มาร์กเหมือนมูไลูกนะเนี่ยเขาก็มาส่งหนูกลับบ้านนี่แหละพ่อขยันเยอะนะพ่อเนี่ยขยันใช่ลูกมันเป็นหน้าชีพเขา เออแจ๊นึกได้บ่เดียวนีมา์ก็ดีแนละ้วลูกพออยากใข<ห>้หื้อมาช่วยงานพอซหน่อยดิด<ม>ี๋ยบอกเพราะว่าแห่มันผูกนี่นะมันจะถึงละง,งานสมาคมรถม้าเข<อ>าอพอถ่าแล้วมันถ้าจะเซตบาดตันนะลูกคนมันบะไข่แรงงานมันบะไข่พอเนาะมาช่วยกันซหน่อยบอกจว๋ยพอหน่นอนลูกเนาะมันมีปัญหาเลยป้อเพราะว่าทีมงานหนูเนี่ยพอมากเนาะพอใคชื่ออะไรบอกเลยโอ้ดีลูกดี โอเคนะรทุกคนเอออีกานอรอีโอเคค่ะผมโอเคแล้วครับแ้าคุณมอนตใจผมไปยังไงเนี่ยผมจะเนี่ยโมดไม่ว่าจะเพื่อไปบุกน้ำลุยไฟซอาจะไข่ไซก้างป่าผมนี่เนี้ยมดเลยครับผมมอเนี่ยมันวเหล่วบันใจเลยแต่ครับพ่อดีลูกดีดีดี งั้นเดี๋ยวผมจะช่วยเชิญแขกอีกแรงหนึ่งแล้วกันครับเขาดีลูกดีขอบคุณหลายขอบคุณหลายลูกงั้นเดี๋ยวนุ่นไปบอกคุณน้ำบวยให้มาช่วยอีกคนน่าจะได้นะคะเฮ้ยที่เราคุณน้ำบวยจะได้มาช่วยเรื่องน้ําค่ะเออเฮ้ยไอ้ปิงไอ้ปิงคนนี้พ่อเฮ้ยทาไมโทรหาเลยโทรหาปิงก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมาแป๊บนึงแป๊นึงเออฮัลโหลแกอยู่ไหนเนี่ย ก็พอดีว่าผู้นี้ฉันต้องช่วยเตรียมงานที่สมาคมอะแกช่วยพ่ออะแกว่างไหมอะมาช่่ยฉันหน่อยดีนะๆนนนนนะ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 เฮ้ยดีเลยแกดีแล้วคุณน้ำบววอะนี่ก็ฉันน่าอยากให้คุณน้ำบววมาช่วยจัดเครื่องดื่มเลี้ยงแขกในงานอะเพราะว่าคนที่สมาคมเขาคิดถึงกาแฟสูตรคุณยายกันอะเฮ้ยเฮ้ยดังกี้ลูแกขอบคุณมากยังไงแกรีบโทรบอกฉันแล้วกันนะ ี่เออบายบายนี่เป็นเพื่อนที่น่ารักจริงๆ โอ้ยโขอโทษแหนเด็กโจรอยู่มามานะผมช่วยผมช่วยคนหอยคุณคุไหวแน่นะมือมันช่วยฉันว่ช่วยดีกว่าเดี๋ยวมือคุณเป็นอะไรอีกอ่ะแม่พ่อสุภาพบุรุษอรุลูอลูครับเป็นคนดีไม่ได้เลยนะฮะไหนเนี่ยมีอะไรจะให้ช่วยมั้ง โอยแกชื่อคุณน้ำบวยไม่แหละดีแล้วทำอะไรที่ชอบชอบไปเถอะโอยตะเองเข้าเขินกันทั้งคู่เลยอะอัตแตเองอื้อหืออื้อหือเตงเตงไรเราเข้ากันดีนะฮะสองคนนี้ขอให้อะไรอะไรงานออกมาดีให้ได้งานดีๆเตงก็ไม่ได้ยังยังไม่เลิกเตงอีกมันจะโดนตื้มมาส้วกเตะสวกว่าส้วกยัง อย่างไรยังยังยังไงก็น่าฮาร์ดครับผมช่วยรุ้นก็เขินเฮาก็เขินป้องกันเขินได้ล้เฮ้ยเราไปช่วยพ่อไปไปไปขนขนคนขนขๆเก็บกำัมแกก็จะเขอาเนี่ยนะไปเหอะเอ้าเจ๊อุ้ยพี่ต้นมาเหรอหวัสดดีครับทุกคนสวสดีครับเออ ี่ต้นพ่อรออยู่ข้างหลังอ่ะงานแมนแมนรอพี่อยู่พี่พี่ช่วยเถอะเออเออใช่ใช่งานแมนแมนนะใช่ต้องบอกป่ะเราก็ไปด้วยป่ะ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 งานแมนแมนรออยู่ป่ะป่ะป่ะแกก็จัดของนี้นะคุณทั้งคู่ตรงนี้นะคะค่ะป่ะป่ะป่ะงานแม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 นอย่างเต้อง ช่วยเ,เตือนนะมีป้ายทศการมีไวนิลิ้นต้องเตรียมแบ็กดอปแบ็กดอปแล้วชุดรึ่งเสียงแกฮะชุดรื่งเสียง,ยงแกมีเรื่องจะคุยด้วยอะไรล่ะเมื่อวานอาจารย์ที่มหาลัยเขาโทรมาอะไรเป็นเรื่องเรียนต่ออืม,มันมีร์อพิเศษเรียนหกเดือนปูพื้นฐานแล้วก็ถ้าจบแล้วเนี่ยสามารถเรียนต่อปริญญาโทได้เลยออก็ดีนี่ แกไปเมื่อไหร่อ่ะก็ดีจริงๆเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพร้อมเนี่ยให้ไปรายงานตัวที่กรุงเทพได้เลยภายในสามวันเนี้ฮะสามวันเออแล้วแกตอบไปว่าไงอะ่ะก็ตอบตกลงไปแล้วอะ่ะแกจะไปจริงดิแล้วแกบอกคุณน้ำบัวย,ยังยังไม่ได้บอกใครเลยบอกแกคนแรกเนี่ย ็อน้ราแต่แกแล้วกันยังไงเรื่องเรียนต่อมันก็เป็นความฝันของแกงแต่แรกแล้วนี่ใช่สายตาอาวอนฉันน่าเกลียดสายตาแบบนี้ของแกงจริงเลยจะท,ทำอะไรก็รีบทำแล้วกันงั้นฉันไปเช็คของกันเลยกันนะ นิ่วตะก้าครบแล้วเนาะส่วนหนึ่งเราส่งไปนู่นแล้วที่งานส่วนที่เหลือเราคงต้องขนไปเองอ่ะทุกคนไหวนะคุณนุ่มเบอร์โอเคน,นะคะไหวแล้วแหละแกอ่ะถือไปเออลยเยอะเยอจะได้พองลูกเซ็ตเซ็ตไปแล้วก็นี่อู้หเรียบร้อยค่ะพ่อ,อดูนี่มาเรียบร้อยได้ยอดมูลลูกแ,แน,น่ะเดี๋ยถ้าผม<อ>มีมูลลูกสบายแล้วขอบขอบคุณหลายขอบคุณหลายลูกเอ้ยมาช่วยกันถ้าจับได้เนี่ก็จะไปปุ่นล่ะ บปดีงามมึงคะใช่ค่ะพ่อเอออก่อนจะไปจะได้ขอทายหูวเขาสักหน่อยบอสอ๋อขอสักหน่อยหน่อยสักหน่อยเนาะได้เลยเออด็เตรียมมาพอดีอะมาโอเคแล้วเอาของว่าก่อนถ่ายรูปง่ายมากพ่อจะได้อวดเจ้าบ้านเจ้าจองเป็นูกอวดว่าลูกสาวสวยใช่ไหมพ่อเอ้โหมันเป็นงามเดี๋ยวเปิดหมดอ่ะอ่ะทุกคนจะจะเอ้ยมานี่ดีแกเร็วเสียเวลานี่ตรงนี้อ่ะโอเคพ่อยังเอาแล้วนะเอาแล้วตั้งท่าหน่อย ยิ้มหน่อยก็ยิ้มหน่อยั็เดี๋ยวเดี๋ยวโครงหพึ่งแล้วชัดเจเดียวปลอยเดี๋ยวผมข้หน่อยเครับว่าผมขอขอกล้องผมอีกกล้องได้ไหมได้อด้ไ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 ด้่ด้ไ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 ดไไดได้ดอ้ด้้้้้้้้ดดี๋ยวแกจะขยับใกล้ไไ้ก้ดดเด้้้้าเด้อ้ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะที่มาช่วยไม่งั้นพ่อเหนื่อยแย่เลยอะสบายมากค่ะยังไงนุ่นก็ต้องขอตัวก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าพี่แก้วรออยู่เอียเอ้คนมีความรัก,กอนอะโอ้อ๋ออ่าใช่พี่ก็ต้องขอตัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่ต้องไปเชิญแขกให้งานพรุ่งนี้โอ้ขอตัวด้วยบวยพี่ขอโทษด้วยนะวันนี้ไม่ไปส่งไม่เป็นไรเลยพี่ต้นไปทำงานเดียว อาะนู่นไปกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่ไปส่งโอ้กิ๊บเก๋ไปร้วยกูดขนาดเจ้านรถสีไปดิค่ะยังไงเดี๋ยวหมอนพี่ฝักโอเคโอเคพี่ต้นสวัสดีคะพี่ต้องคุณนะุ่นไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้าแล้วเราจะไปงานไงคุณปิงคะเราอยู่ที่สมาคมรถม้าเราก็ต้องไปรถม้าสิคะปะโทอ๋อนู่นไงเตรียมไว้แล้ว ร้อไปไปเถอะขึ้นรถมาไปดีกว่าบีสองพันนะขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยไปคุณมอนไปไหนผมก็จะขอติดตามไปตัวเนะครับไปช่วยไปช่วยไปช่วยอ้ช่วยอยู่เฉยเฉยอ่ยยังก็เดือนยังก็เดือนแซดิสกันเนี่ยถือของอะไรถือดีเดี๋ยวก็ล่วงอ่ะครับถือดีละกัน โอเคเรียบร้อยนะใช่ค่ะคุณน้ำบ <cé> ัวน <t> ี่เอองั้นน้ำบววว่าเดี๋ยวให้พี่เข้าไปส่งที่ห้าแยกขอนนาฬิกาเดี๋ยวนะคะจะได้ไปเอารถด้วยอ๋อก็ดีครับคุณน้ำบววเชิญขึ้นเลยครับพี่ครับเดี๋ยวไปส่งที่ห้าแยกขอนนาฬิกาได้ไหมครับ หรือเปล่าแต่ว่าถ้าคุณไม่อยากเราก็าไม่เป็นไรนะจริงๆก็มีครับเป็นเรื่องเรียนต่อคุณจำได้ใช่ไหมครับว่าผมจะต้องไปเรียนต่อตอนนี้ทางมหาลัยเขาติดต่อผมกลับมาแล้วครับงั้นก็ดีสิคะอีกอย่างมือคุณก็หายแล้ว ฉันว่าคุณพอมาล้วแล้วคุณตอบไปว่าไงผมตอบตกลงไปแล้วครับแล้วคุณไปเมื่อไหร่อีกสามวันครับสามวันเร่งจังเลยนะคะใช่ครับแต่แฉันว่ามันก็ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะอีหยางก็เป็นความฝันของคุณด้วยอะ่ะฉว่าดิ๊ มากแล้วคุณจะทำยังไงกับร้านต่อละครับคือถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอาท์หน้าฉันว่าฉันก็จะเปิดร้านแล้วละค่ะแต่คุณไม่ต้องห่วงนะเรื่องแกลลี่ของคุณนะ่ยังไงมันก็ยังเป็นของคุณอยู่ไว้คุณกลับมาผณก็ไาเยี่ยมบ้างนะคะโอ้กว่าผมจะแวะกลับมาอีกทั้งสองปีเลยนะครับ ผมเคยบอกไม่ใช่หรอว่าเวลามันผ่านไปแบบเดียวอะ่ะฉันว่าสองปีเดี๋ยวมันก็ผ่านละคุณเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่ไม่หมุนตามการเวลาค่ะยายเคยเล่าให้ฟังผมคิดว่ามันเป็นการเปรียบเปยมากกว่าสำหรับตัวผมเองผมคิดว่าทุกอย่างหมุนไปตามการเวลาเสมอ แต่สิ่งดีๆและความรู้สึกดีๆตัางหากที่จะคงอยู่ตลอดไปฟังดูเข้าใจยากจังเลยนะคะผมก็แค่คิดว่าเรื่องราวระหว่างไม่สิสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้คงเป็นสิ่งที่ไม่มีวันหมุนไปตามกาลเวลาสำหรับผมนะครับคุณจะบอกว่า ตอนที่เราเจอกันเป็นสิ่งดีๆว่างั้นผมขอโทษด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องวุ่นวายทั้งหมดฉันตั้งหาที่ต้องขอโทษคุณนะคะังคุณต้องวุ่นวายเอาเป็นว่าเราไม่โทษกันแล้วกันแล้วกันนะครับคุณแอนะเป็นคนดีมากกว่าที่ตัวคุณคิดีอกนะอีกสองปีถ้าเกิดว่าคุณยังไม่หมุนตามการเวลา ว่าเราคงจะได้เจอกันอีกครับอีกสองปีฉันก็จะรอคุณกลับมานะคะมาทำให้ร้านกาแฟของเราอ่ะพิเศษมากกว่าเดิมฉันหมายถึงให้มันมีมุมเอาไว้เล่นดนตรีแบบที่คุณถนัดฉันว่ามันก็ดีนะถ้าคุณยังต้องการอย่างนั้นจริงๆผมก็ตกลงครับ and has